ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ รับเงินบำเหน็จชราภาพ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์นะครับ ได้รับแน่นอนนะครับ ได้รับชัวร์มาบอกวิธีการคำนวณให้นะครับ อย่างละเอียดเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วิธีการเข้าไปดูนะครับว่าบำเหน็จนะครับที่คุณสะสมในกองทุนประกันสังคมมันเท่าไหร่ ก่อนอื่นเข้าไปเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับของประกันสังคม เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ไปใส่ username password นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไป การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา สามสิบสามทับสามสิบเก้า นะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบกรณีสงเคราะห์บุตรหรือชราภาพไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ มันจะมีทั้งหมด ห้า คอลัมน์นะครับ ให้คุณดูนะ อันนี้คือข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมเลยนะครับ แต่ละคนจะสะสมไม่เท่ากันนะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งจะเป็นคอลัมน์ปีที่ชำระนะครับ ว่ามีการเก็บสะสมนะครับในแต่ละปีปีใดบ้างนะครับ คอลัมน์ที่สองจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนที่สมทบเข้าไปนะครับ คอลัมน์ที่สามจะเป็นเงินสมทบของนายจ้างที่เป็นผู้สมทบ คอลัมน์ที่สี่จะเป็นเงินสมทบของภาครัฐนะครับ ซึ่งภาครัฐเองจะสมทบนะครับในช่วงที่มีวิกฤตนะที่ลดเงินสมทบของนายจ้างหรือผู้ประกันตนแล้วก็ทางภาครัฐจะสมทบช่วยเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปีปกติก็จะไม่มีมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์เนี่ยส่วนคอลัมน์สุดท้ายจะเป็นยอดรวมของคอลัมน์สอง สาม สี่นะครับ มารวมคอลัมน์สุดท้าย ไอ้วิธีการคิดคำนวณเนี่ยผมจะใช้คอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์สุดท้ายนะ ในการนำไปคิดคำนวณนะครับ เอาคอลัมน์ผลรวม คราวนี้เราต้องรู้ก่อนว่าประกันสังคมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ให้แค่เงินที่คุณสะสมมาเท่านั้น แต่ในระหว่างปีต่างๆมันยังมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ ที่ประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนแล้วเขาก็ได้มาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ให้กับคุณด้วย ซึ่งแต่ละปีอัตราผลตอบแทนจะแตกต่างกันไปนะครับ โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ ซึ่งผมเอามาจากตัวประกาศสำนักงานประกันสังคมการกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพ ปีพุทธศักราชต่างๆนะครับ อย่างนี้ปี สี่สิบสอง ได้อัตราร้อยละ สองจุดสี่ ปี สี่สิบสาม ได้อัตรา สามจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลเนี้ยนะครับคือข้อมูลที่สามารถที่จะเอาไปเข้าสูตรในการคำนวณได้เลยอ่า ไม่รอช้านะครับ เราไปคำนวณกันเลยดีกว่า อ่า นี่คือเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ ตารางเงินสงเคราะห์ชราภาพ ห้า คอลัมน์ที่เราจะมาคำนวณกันในวันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะที่ผมนำมานะครับ ให้ทุกท่านได้ฝึกการคำนวณนะครับ ซึ่งเราจะเอาคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ กับคอลัมน์ที่ห้านะ ไปเข้าสูตรในการคำนวณ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เราว่ามานะครับ ในสไลด์ก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาวิธีการคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพนะครับ ส่งเงินสมทบนะครับ ประกันสังคมปี สองห้าห้าสี่ นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม หนึ่งหมื่น ดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ผลตอบแทนที่ได้รับ สี่ร้อยแปด บาท ปี ห้าห้า นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท สะสม สองหมื่นหกร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่ได้รับ แปดร้อยห้าสิบสี่ บาท เก้าสิบ สตางค์ ปี ห้าหก นะครับ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม สามหมื่นสองพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ ปี ห้าเจ็ด นะครับ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาท หกสิบ สตางค์ ปี ห้าแปด เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหนึ่งสอง เอ่อ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท สิบ สตางค์ ปี ห้าเก้า เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม หกหมื่นหนึ่งพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันสองร้อยยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ปี หกสิบ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม เจ็ดหมื่นหกร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบหก สตางค์ ปี หกสิบเอ็ด นะครับ เงินสมทบ เก้าพันหกร้อย บาท สะสม แปดหมื่นสองพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้รับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาท สามสิบสอง สตางค์ ปี หกสิบสอง เงินสมทบ หกพัน บาท สะสม แปดหมื่นหกพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สามพันหกร้อยหกสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ ปี หกสิบสาม เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม เก้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สองจุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สองพันหกร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ปี หกสี่ เงินสมทบ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สะสม หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สามพันยี่สิบแปดบาทสิบสตางค์ ปี หกห้า เงินสมทบ หนึ่งหมื่น บาท สะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทน สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ตอบแทน สี่พันสี่สิบแปด บาท แปด อ่า ยี่สิบ สตางค์นะครับ รวมอัตราผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดนะครับ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์นะครับ นะนี่คือผลประโยชน์ตอบแทนที่ได้จากการคำนวณนะครับ คราวนี้สรุปนะเงินสะสมที่คุณสะสมไปนะครับ ทั้งส่วนของเราเองส่วนของนายจ้างนะครับ ที่สะสมไปเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ ผลตอบแทนนะครับที่อยู่ต่างหากนะ ซึ่งผลตอบแทนมันยึดจากฐานเอ่อเงินที่สะสมไว้นะครับ แล้วก็ไปคำนวณในแต่ละปีนะครับ แต่ละปีมันจะไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละปีที่มีการสมทบไปนะครับ ผลประโยชน์แทนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ รวมบำเหน็จที่คุณจะได้รับนะครับ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนนะ ทั้งหมดเลยนะ ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ได้รับตัวนี้ไปเลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับการคำนวณเนี่ยบำเหน็จเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราได้บำเหน็จพร้อมผลประโยชน์ตอบแทนเท่าไหร่กันแน่นะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอยากจะ รู้ว่าบำเหน็จเราควรได้เท่าไหร่เนี่ยเราไปดูแค่ประกันสังคมปุ๊บ แล้วตัดสินใจว่าได้เท่านี้นะครับ ไม่ใช่นะ มันมีผลประโยชน์ตอบแทนที่ต้องมานั่งคำนวณอีกนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแค่ตรงนั้นอย่างเดียวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการคำนวณนี้จะทำให้ทุกคนลองไปหัดคำนวณได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ ลองดูนะทีละ step ทีละ step ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เชื่อผมนะ ผมมีข้อมูลมาเสิร์ฟให้ทั้งหมดแล้ว เพราะนั้นดูทีละ step และจะพบว่ามันไม่ยากนะครับในการคำนวณ หรืออยากให้คำนวณให้ก็สามารถที่จะแจกแจงข้อมูลนะ เอาคอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่ห้านะครับมาให้ผมเดี๋ยวผมคำนวณให้เองนะครับ